สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะเจ้า มาทำหมูคั่วพริกเกลือกั๋นนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ใจ๊หมูอยู่ตี้ 5 กิโลนะเจ้า หื้อเพื่อนๆ เอาหมูไปหมักก่อนนะเจ้า หมักใส่กระเทียม พริกไทย รากผักชี ซอสฝาเขียว แล้วก็รสดีนะเจ้า ทิ้งไว้คืนนึ่งนะเจ้า แล้วค่อยเอามาทอดแบบนี้นะเจ้า สีสันประมาณนี้ก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะเจ้า ใส่พริกขี้หนูสวนนะ พริกชี้ฟ้าสีแดงตี้หั่นไว้นะเจ้า เอาลงไปผัดได้เลยเจ้า เจ้า เมื่อผัดได้ตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็ใส่หมูตี้เฮาทอดนะเจ้า ลงไปได้เลยเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้า ก็คลุกเคล้านะเจ้า หื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า ก็ใส่ต้นหอมโรยหน้านะเจ้า คลุกเคล้าแหมกำนึ่งก็เสร็จแล้วนะเจ้า เพื่อนๆ ลองทำกั๋นดูนะเจ้า จะทำกิ๋นทำขายหรือว่าเอาไปทำโรงทานก็ได้นะเจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า